สุดยอดลิเกเล่นไวขวัญใจมหาชนผลงานอมตะคณะวรต้อสิมานครพรแม่ลิเกโลทองคำฝังเพชรระดับหนึ่งจากจังหวัดนครราชสีมา พบแล้ว จากนี้พบแล้ว ดาวตลกลูกขาวกระดาวยอ ไอ้ห่าเอ้ยมึงก็ใส่สีคือผ้าอีกแหละฉากแรก ลำสวยครับลำสวย อดีตลูกเขยปากช่อง ลาตีปากช่องคือบ้านเก่าของเขา
มึงจะพูดเพื่ออะไร อุตส่าห์หนีมาตั้งไกลแล้วยังมาพูดเลยกูคิด ไม่เล่นแม่มหรอก
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวและและ
เอาก็มึงเป็นลูกเขยจริงๆ
อะไรเผื่อมันมาดูกูเล่า
อายเขานี้
แกมาด่าพ่อฉันทำไมล่ะ แม่เรียกพ่อมึงวะ รู้จักกันเหรอ โอ้ฉันจำแกได้แล้ว
ใครครับ
แกใช่ไหมที่อยู่ในห้องน้ำปั้มคนพิการนั่น ฉันจำเงาแกได้ ทีนี้เดี๋ยวนี้ก็เขาก็จะไปหาลิเกเลยเดี๋ยวเขาจะไปดูแม่มตนาปั้มมันเด้ ระวังด้วยนะ ระวังด้วยเพราะว่า ห้องน้ำนี่ก็มีกระจกคือกันนะ ห้องน้ำวัดก็มีกระจกคือกันนะ
อ่าแล้วเนี่ยไอ้ข้างเวทีนี่รถอะไรครับ
ไหน
ด้านซ้ายครับ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยไม่ไม่ ไม่วอลโต้มีตั้งแปดเก้าตัว หยุดสามเดือนขายกินเมิด เหลืออยู่สองตัวนี่ อันอันอันนี้ รถบัสลิเกนะจ๊ะ ไม่ใช่รถห้องน้ำสาธารณะ ไม่ใช่เจ็บขี่เจ็บเยี่ยวเห็นลายนี่ขึ้นไปขี่ไปเยี่ยวซวยอีกเด้อบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะนะ
ข้างหน้ารางวัล
อ๋อ อ๋ออ๋อแม่เรียก
เออ
แม่โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทำไมเกี่ยงกันไห้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจที่คุณแม่ด้านหน้าอุตส่าห์ตัดสินใจให้มัน
แม่อุดมและ สี่หนึ่งสองสามสี่สี่คนได้สี่สิบ เออ ก็สี่สิบ
ครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจแทนลูกขาวด้วยนะครับ
ครับ
ท่านไหนยังไม่ได้ให้ก็ออกมาให้เลยนะครับเพราะว่าลูกขาวจะเล่นคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับ
คืนสุดท้ายก็นี่แม่ผมผมลงไม่ได้ครับ ลงมันมันไม่ให้ลง ก็ไม่ให้ลงแม่แม่ลุกมา
อ่ากูอนุญาตครับอนุญาตลงไปแค่คุณแม่ด้านหน้าเอ่อคนเดียว เออหักหักห้าร้อยครับ
หืมเด็กเฮีย แม่ให้กูลงแล้วก็มาให้กูห้าร้อย กูเป็นหนี้เขาเท่าไรมึงรู้มันนี่เอาไหนๆก็ห้าร้อยแล้วลุยแม่มเลยงั้นเอา งานแรกต้องเอาให้คุ้มเว้ยสามเดือนไม่มีงานขาดทุนชิบหายเลยกู จ๋า ไม่ต้องกลับ สีกาหลอด ใครคือสีกาหลอด
ขอบคุณรางวัลน้ำใจอย่าหาว่าล่าช้านะครับ ให้รางวัลได้อย่าให้อาหารนะครับสัตว์เรายังไม่เชื่อง
หน้าขาว โอ้ โอ้ย เอ
ขอบพระคุณฤทธิ์ปากช่องนะครับถ่ายทอดสดวันนี้ขอบพระคุณครั้บฤทธิ์ปากช่อง
อ โอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้ามึงจะกอดเขาขนาดนั้นมึงไม่กลัวตีนผัวเขาเลยนี่
ไม่น่ามี แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เก็บสแปรก่อน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวลงมาใหม่เดี๋ยวจะเสียเวลา
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันกินขวดไหนนั่นไอ้นั่น หาเอ้ยเมาก่อนเขาก่อนเองเลย
ไอ้ฮะต้อง ต้องรีบขึ้นไงถ้าไม่รีบขึ้นกูว่าไอ้นี่ไม่โตดอก
ทำไมไม่โต
มึงอย่าไปเต้นวัดอื่นในนายแบบนี้
แม่มันเต้นอย่างกวนตีนเลย
เออเผื่อเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเด็กสมัยนี้เด็กน้อยดูจิตถ่ายเห็นไหมเราเด็กน้อยสิบสามโดน ใจใจหายแวบ <laughs> นึกว่าผัวก็ที่มากระทืบฉันเลยนี่ บาด เอาเด็กน้อยสมัยนี้แกดูข่าวไหมล่ะ สิบสามสิบสี่กันนั่นเองโมโหแม่ ไงล่ะแม่ไม่ให้เงินก็ตีแม่เกือบตายนั่นเด็ระวังไว้นะ มึงอย่าไปเต้นแถวในเมืองไรนาย นะ อะไรนะ เออเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้รอรอบดึกเดินลงไปได้เดี๋ยว เอาเอา
หากินเอ้ย ไฟสว่างสำนี่ยังล่มมิกเนาะมึง
มา
อ้าว
ครับ
หลวงพ่อมาอีกแล้ว
อืมไม่ใช่ จ๋า อะ หลานใครนะ หลานจะเหลือง แต่เขาไม่นับแกเป็นญาติ แกเป็นหลานอาจารย์เหลืองโอ้โอเค ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออ ว่า ครับ โปรโมท ต้อมต่อซุ้มมะค่าทอง ต้อมต่อซุ้มมะค่าทอง เขาเป็นใคร อ๋อไก่ชน ใช่ไหม เออไก่ชนมาประกาศเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร จ้าอะไรวิเดี๋ยวฉันจะรู้เรื่องมันนี่เอา พอถามใครบอกกูก็ไม่รู้ว่ะ โอเคเนาะต้อม ขอเสียงนะครับกรี๊ด โอ้ยคุยก็คุยคุยคุยก็แกเหม็นเหล่าก็ใครวะ โอ้ยเอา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 หอมปากหอมคอนะวันนี้เราเราเลิกดึกไม่ได้นะครับเพราะว่า ท่านเจ้าอาวาสบอกแล้วนะครับว่า สักตีหนึ่งนะครับแต่ตอนหัวค่ำเราเสียเวลาแล้วเนาะเสียเวลาช่วงไฟดับเราแถมให้
เอ้ลูกขาวครับขอถามนิดนึงเมื่อสักช่วงหัวค่ำไฟเป็นอะไรครับวันนี้ไฟดีไหมครับ
มันมันเป็นก็เครื่องปั่นไงมันต่อสายพิษเครื่องปั่นเขาดี
อ๋อเหมือนที่ไปเล่นวันนั้นหรือเปล่าครับ
อ่าแต่แต่เราน่ะต่อต่อสายผิด มันมันก็เลยอ่ากลับตะเข็บนิดนึง แต่ถ้าเล่นงานที่ไหนมันต้องมีเครื่องปั่น มันถึงจะสนุก ถ้าไปเล่นงานสุรินทร์ที่เคยไปเล่นมาแล้ว
ยังไงครับ
แถวจอมพระแถวเขมรนั่นน่ะเด ให้ไหม
ใช่ครับ
อ่า
นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพวงหลีด ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระทึกด้วยครับ
พวงหลีดบิดามึงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไร อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปไปเล่นจอมพระแกเอ้ย เขตเขมร แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะเล่นนานแล้วตอนนั้นไม่มีเครื่องปั่นตรงนี้เนาะแบบนี้ไหมล่ะ ต่อก็ไฟบ้านน้อยๆนึง เล่นไปสามสี่ฉากโมระเบิดตุ้ม ลิเกนอนมัดคืน ฉันก็โอ้สบายสบายเธอไป เนาะ ตีสามไฟติด ออกมาดูคนนึกว่าจิเมิด คนนั่งเต็มเดินคือเก่า เขาบอกรอดูลิเกโคราช ฉันก็เลยโทรหาหัวหน้าแม่เข็ม
ชีวิตไอ้ขาวเจอแต่คนแบบนี้แหละ คนคือก็มันนี่แหละมาให้มัน
เอ่อ มีกะทิไหม คราวหลังเอากล้วยเอากะทิกับน้ำตาลมาพร้อมเด้อ
กล้วยนี่รุ่นไหนเนาะ
โอ้โห สงสัยกล้วยนี่จะอายุเท่าแกละวะ ฟาดจนเปลือกดำปีเว้ย โอ้ คือถวายพระไม่ได้แล้วไง ฟาดจนเปลือกดำปี ฟาดจนเละคามือ
เขามาหายก็ดีแล้วไอ้คนคุก
แม่มจองจะด่าแต่กูเลยกูถึงไหนแล้วกูเลยไม่รู้เลยทีเนี้ย โอ้
ไปเล่นจอมพระ
ก็โทรหาหัวหน้าแม่เข็มทราย บอกแม่ คนเหลือเยอะเลยเต็มเดินเลยเขารอดูเราเนี่ยตีสามแล้วเด้ อีกสามชั่วโมงก็แจ้งแล้วเอายังไงวะแกก็บอกก็แถมก็จะลุก เฮ้ยจะโทรมาบอกอะไรตีสามตีสี่คนจะรับจะนอน คิดมั่งแม่แถมไปเลยแถม แถมกี่โมงสองโมงเช้า ก็เล่นตั้งแต่ตีสามยันสองโมงเช้า ลิเกเลิกสองโมงก็ร้อนเดี๋ยวทีนี้จีล่างหน้าถือกล่องสบู่เข้าห้องน้ำเสียงคนเฒ่าสองคนเดินกลับบ้านเขาคุยกัน โอ้ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูลิเกคณะไหน แจ้งเท่านี้เลย
ทำไมทำไมพูดผวาผวาครับ
คนเขมร ไม่เคยฟังมึงก็ไปเปิดดูตอนนี้ก็มีนี่ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูลิเกคณะไหน แจ้งเท่านี้เลย มีคณะวรตอคณะเดียวนี่แหละที่ดูแจ้ง ฉันก็ยิ้มเดี๋ยเปิดประตูถามเถ่า ลิเกดีนี่ไม่ย้าย เถ่าว่าไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
ลิเกนำมาไม่แดกดอกแต่กูไม่มีรถครับ แมมกองสบู่ตกเปรก
แถวนี้มีไหมครับแถวนี้
โอ้ย อะ
แถวนี้มีไหมครับ
มี ผู้ชายสองคน ซื้อบุหรี่ลงร้านตรงนี้ ฉันก็ไปซื้อของพอมาถึงก็เดินไปซื้อของร้านตั้งไม่เสร็จประมาณถึงมาถึงบ่ายสามเดินไปซื้อของ ผู้ชายสองคนก็ซื้อบอกแม่ค้าแม่ค้า ซื้อบุหรี่กองทิพย์ซองม้วน แม่ค้าก็ยื่นให้แล้วก็ถามมาจากสุรินทร์ใช่ไหม สงสัยจะเครียด เดินกลับมาคุยกัน ขนาดกูซื้อบุหรี่แค่ซองม้วน ยังรู้ว่ากูมาจากสุรินทร์ แล้วถ้าเกิดกูซื้อเป็นซองจะไม่รู้จักโคตรพ่อโคตรแม่กูเลยนี่ โอ้ยจักอะไรตัวพ่อเนาะ <laughs> เอาเท้าเท้าเดี๋ยวจะดึก กูโดนเหล่าแก้วไหนไปวะเนี่ย โว้ย ตักกูจะรับใครก่อน อะไรอีก อ่ะ อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมหลวงพ่อไม่นับญาติรู้แล้วล่ะ เป็นกูก็ไม่เอาดอกอายคนเขากู วันไม่มีงานมาเป็นอย่างนี้ไหม อืมโอ้หลานเขาเนาะ โอ้โนน้ำตาจะไหลลงเลย เอาใหม่ดูพ่อ เดี๋ยวไปนั่งก่อนเด้อพี่เด้อเดี๋ยวเล่นแป๊บนึงเด้อเออ ไม่ใช่ แตดแตด อืมแตดแตด โว้ย แม่มเท่าที่ตายเป่าแตดไม่เป็น เป่าปี
เอาปี
ชีวิต เกิดมา สบาย ที่บ้าน ร้องไห้หัวเราะ เป็นคนดวงดี แต่มีเคราะห์ บ้านฉัน หัวเราะร้องไห้ แม่ฉันเป็นใบ แกนั่งบน บ้านเรา ยากจนสบายสบาย กูลองไง ปาดสั่นคือของเจ้าของเนาะ โอ้ยมึงก็ตีสั่นคักโพด กระชับกระชับ ทุย อสมนาตามท้องเรื่องผมมีชื่อว่าขาวครับเป็นทหารขององค์ฟ้าลั่นแห่งเมืองนครถ้ำองค์กษัตริย์ฟ้าลั่นเนี่ยชอบทำศึกทำสงครามตีเมืองนู่นตีเมืองนี้มาเป็นเมืองขึ้นไอเราเป็นทหาร เขาเป็นเจ้านายเราเราก็ต้องทำตามคำสั่งฉันไม่ค่อยชอบเท่าไรดอกนี่เก็บเงินดาวเงินเดือนไว้แล้ว ได้เงินเยอะ เดี๋ยวจะไปแถวชายชายแดนเขมร จะไปซื้อปืนพกปืนคกขนาดใหญ่ พอฟ้าลั่นเดินมาฉันก็วางปืนคกเอาไว้ แล้วหันปากกระบอกปืนหันไปใส่ฟ้าลั่น แล้วก็จุดชนวนยิง
ยิงใคร
ฮะ
มึงจะยิงใคร
จักก็เป็นส่วนตีนอะไร ก็เมื่อกี้นั่งคุยกันนะบอกพี่เดี๋ยวออกไปเราอย่างนี้อย่างนี้กันเนาะพอออกมาจำกูไม่ได้
กูจำได้ แต่กูถามว่าเมื่อกี้มึงจะเอาปืนยิงใคร
หม่อมฉัน
มึงจะยิงตัวเองเหรอฮะไอ้ขาว
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ขาว
หม่อมฉันหมายความว่าหม่อมฉัน จะเอาไปยิงศัตรู พระองค์ท่าน
เดี๋ยวไอ้ขาว ศัตรูจะไม่ตายหรอกกูจะตายห่าเพราะมึงเนี่ย
แกงแกงกะทิหน่อไม้ตอนเย็นพระเจ้าค่ะ
โอ้โหแกทำกะทิบูดหรือเปล่าเนี่ยเอามาให้ลิเกกินเนี่ยปะ
กะทิหน่อไม้มะเขือไก่
โอ้โห
ไข่พะโล้
กูกินทำไมปากกูไม่เห็นเน่าเหมือนมึงเลยวะ
สงสัยมันบูดในปากอันอื่นกินได้แต่ไข่พะโล้แข็งมาก
เฮ้ยขาว กูเดินทางมาทำไมไม่คำนับกูวะ
พระเจ้าค่ะ คำนับ
ไอ้บัดซบ
เป็นเหี้ยอะไร โอ้ย
กูว่าเจ้ากูน่าจะบ้าแล้วปีนี้
เออกระทืบเพื่ออะไรไม่เข้าใจก็บอกกันดีๆก็ได้หม่อมฉันไม่ดื้อหรอก
ไอ้ขาวทหารรัก
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
วันนี้กูมาหามึง กูจะเดินทางไปเยี่ยมเพื่อน
ที่ในคุก
เพื่อนกูอยู่ในคุกได้ไงไอ้ชิบหายกูเป็นเจ้า
อ๋อไปเยี่ยมที่ไหนพระเจ้าค่ะ
ไปเยี่ยมพระบรมราชา
อืม
ซึ่งกูไม่ได้เจอมาเป็นเวลาหลายสิบปี
อ๋อ
กูอยากให้มึงเกียมกองเกียรติยศให้กูณบัดนี้
กองเกียรติยศ พระเจ้าค่ะพระองค์ท่านว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราเราเดินทางไปเนี่ยเจอปั๊มตรงไหนแวะก่อนได้ไหม
ทำไมวะ
อยากดูเหมือนในคลิป
มึงหรือเปล่าคนในคลิปไอ้ขาว
ไม่ใช่กู
คลิปอะไรวะ กูไม่มีโทรศัพท์กูไม่รู้เรื่อง
กูก็ไม่พิการขนาดนั้นหรอกไอ้เวียน
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
มึงอย่ามัวตลกตอแรงสั่งกองเกียรติยศณบัดนี้ เออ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 
ขยันลองเลย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เราเป็นนายเดินนำหน้า
เฮิดเฮิด
เราเป็นนายเดินนำหน้า
เราเป็นขี้ข้าเดินตามตูด
ก่อนลูดด้วยเหรอ
แล้วร้องไม่นัดกูด้วย
สมองมันดีจริงๆไอ้ขาว
ช่วยกูมั่งนะมึงอะ
เดินไป ระหว่างทาง
เอาเลยมึงเอาคนเดียวเลย
ผมเดินไป ระหว่างทาง
เฮิดเฮิดเฮิด
แงะหน้าแงะหลังคอยระวังตูด
มึงระวังตูดทำไม
กลัวมีคนมาทำร้ายพระองค์ทางด้านหลัง
โอ้ยดีมากทหารรัก
อย่าบอกว่ามึงสายเหลืองไอ้ขาว
เดี๋ยวมาแซวสาวๆบ้าง
กูไม่เจอค่ะ
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีขาว
เฮิดเฮิด
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีขาว
แม่คนนั้นคอยาวเหมือนกับคออูฐ
มึงไปว่าเขาแต่เขาก็ไม่ให้รางวัล
คอสวย
อ๋อคนข้างหน้าเขาบัง
เออ
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีส้ม แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อสีส้ม
แม่คนนั้นควักนมให้ลูกดูด
คนไหนวะกูจะดู
มาดูลิเกพาลูกมาด้วย
ไม่เห็นหรอก เขาปิดไว้
ไหนตรงไหนมึงชี้ดิ
นู่นเขาบังไว้ไม่มีใครเห็นนอกจากกู
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วแม่คนนั้นใส่เสื้อสีเขียว
ตาคนนั้นนั่งเยี่ยวซิบก็ไม่รูด
เอา กระเยี่ยวจะรูดซิปได้ไงล่ะ
ซิปไม่รูดขึ้นรูดลงอย่างเดียว แต่คนเสื้อเหลืองเมื่อกี้
ผมมีเงินอยู่สิบบาท ผมมีเงินอยู่สิบบาท
ใช่
ฮะมีน้อยแท้
สิบบาทก็พอแล้วได้รางวัลแค่นี้
เนี่ย
ยังไม่ได้แบงค์แดงจากคนปากช่องเลย
อ๋ออ๋อ เลอเอาใหม่
ผมมีเงินอยู่สิบบาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมมีเงินอยู่สิบบาท
ฉันจะไปตลาดไปซื้อถอกลูด อะถอกลูดถอกแล้วก็ลูด
อะไรของมึงถอกรูด
ลิปสติก
อ๋อ
สมัยก่อนเขาเรียกถอกลูดไงเวลาหมุนมันถอกขึ้นมาแล้วก็ลูด
ผมมีเงินอยู่สิบบาทผมมีเงินอยู่สิบบาท
มึงร้องดีๆนะ
จะพาไปตลาดไปซื้อถอกลูด
หิวข้าวแต่ไปลมเอิงเอิงเอิงเออเดินดมตูด
ฮะ
อ๋อของของของมึงเหรอ
เจ้าดมตูดท่านแล้ว
เล่นไวกันเข้าว่าเล่นช้าคนจะหนี
บ้าบอ
ของชอบเจ้าเปล่าวะ
ไปไป
รักศักดิ์ศรีของการแสดง
เอากล้วยไปด้วย